เป็นห่วงลูกเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะสิเพคะหม่อมฉันยังไม่ได้ข่าวข่าวลูกเลย
เดี๋ยวก็คงมาพะยะค่ะ
ขอบใจมากที่พูดให้กำลังใจเรา
มาแล้วครับ ข้าหลวงหยาดฝน
เฮ้
พระองค์ท่านเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกันแม่นาง
อะไรลูกอะไร
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะพระองค์
ข้าหลวง
เอาเอาเอานู่นเลยลูกนู่นนู่นนู่น
ท่าน
เบา
นู่นนู่น
พระองค์ท่านเพคะคือว่าตอนนี้นะเพคะเกิดเรื่องงามมากแล้วว้ายบัดสีบัดถลางเอ๊ะจะบอกดีหรือไม่บอกดีแต่ว่าต้องบอกเพคะเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่ามันงามหน้ามากเลยเพคะพระองค์ท่านเรื่องนี้น่ะน่าเกลียดที่สุดเลยเพคะอุ้ยพ่อเชื่อไหม
ๆเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหนเล่าเล่ามาสิ ไหนมันเรื่องอะไรกัน มันเป็นยังไงกันล่ะ
อะไรลูก
เรื่องนี้เนี่ยนะไม่พูดไม่ได้เลยนะพ่อว้ายน่าเกลียดอ้าว
พูดมาสิล่ะ อ้าว โอ้โห ถามจริงๆแกไม่ปวดหูบ้างไงเนี่ยฮะอามาตย์
ทำไมเพคะ
ชินซะพะยะค่ะ
นี่
เพคะ
แม่นางข้าหลวงหยาดฝน มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพูดให้รู้เรื่องพูดให้เข้าใจ
เออ ขอเดชะเพคะพระองค์ท่าน
อืมว่ามา
คือว่าตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะณเวลานี้แม่นางข้าหลวงกิ่งฟ้าตั้งท้องเพคะ
หยุดคำของข้าอยู่นี้นะ
จริงหรือเปล่า
ขอเดชะ
ใจเย็นๆก่อน
อะไรจ๊ะท่านลุง
นี่เจ้าพูดอะไรออกมา
กระหม่อม ขอประทานอภัย หนู พูดออกมาอย่างนี้ได้ยังไง
ท่านลุง
พูดออกมาอย่างนี้ ลูกสาวของลุงเสียหายถ้าไม่เป็นความจริงแล้วก็น่าดูแน่
ฉันพูดจริง
อันนี้ท่าน
ลุง
ถ้าลูกฉันไม่ไปรู้ไม่เห็น
ใช่จ้ะ
ลูกฉันคงไม่พูดแบบนี้หรอก
ถูกจ้ะพ่อ
แต่มันก็ไม่ได้นะลูก
เอา
ถึงเขาจะมีท้องมีอะไรเราก็อย่าไปพูดให้คนเขารู้ว่าลูกพญาต้องกังท้องไม่มีพ่อ
อามาดอามิ
นี่
ไม่ได้
พอได้แล้ว
โอ้โหท่านนี่
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ดังกว่าพวกเลย
พระองค์ท่าน
ใจเย็นก่อน อย่าทรงธรรม
ในเมื่อมีเรื่องมาแบบนี้ ก้าวของฉันก็คงทนไม่ไหว ขอถามลูกสาวณที่นี้เลยพระเจ้าค่ะ
อ้าว ตกลงตามนั้นก็แล้วกัน ยาทองคำพูดไม่รู้
จริงจ้ะพ่อ
กิ่งฟ้า
เรื่องเลย
นี่มันยังไงกันลูก มีคนเขามาฟ้องถึงที่นี่ ว่าเจ้าเนี่ยท้องไม่มีพ่อ ท้องกับใครเขาก็ไม่รู้ เจ้าบอกพ่อสิลูก ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า
เป็นความจริงจ้ะพ่อ
นั่นไงจ๊ะฉันบอกแล้ว
ใจเย็นก่อนเอามามิด ยาทองคำ
ฉันขอโทษพ่อ
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ ลูกท่านน่ะโตแล้วนะ อายเขา
กิ่งฟ้า เจ้ารู้ไหมลูกว่าพ่อหวังกับเจ้าไว้มากแค่ไหน เจ้าเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อ ความหวังสูงสุดในชีวิตของพ่อ พ่ออยากให้เจ้ามีคู่ครองดีๆ เป็นหน้าเป็นตาให้กับพ่อ เจ้ารู้ไหมที่เจ้าพลาดครั้งนี้ มีแต่คนเขาดูถูกเหยียดหยาม แต่ไม่เป็นไรลูก พ่ออายได้ ในเมื่อเรื่องมันมาเกิดขึ้นครั้งนี้ บอกกับพ่อได้ไหมลูก ว่าคนที่ทำเจ้าท้องเนี่ยมันเป็นใครกัน
พ่อจ๋า กิ่งฟ้าขอโทษนะพ่อ ที่ทำให้พ่อต้องอับอายคนอื่นเขา แต่เรื่องในครั้งนี้ ขอกิ่งฟ้าเป็นคนรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว กิ่งฟ้าไม่สามารถบอกพ่อได้จริงๆจ้ะ
ไม่ได้กิ่งฟ้า เจ้าท้องมาขนาดนี้แล้ว บอกกับพ่อมาเถอะลูกว่าไอ้คนนั้นมันเป็นใคร จะเป็นใครพ่อไม่สน บอกป้าได้ไหมบอกป้าเถอะลูก
นี่ท่าน ท่านพญา
ฟ้า
เรื่องนี้เรารู้กันแค่ในตำหนัก ถ้าท่านไม่โฆษณาไม่มีใครเขารู้หรอกว่าลูกท่านท้องไม่มีพ่อ
เอา
ไม่เป็นไร
แกตัวดีจริงๆ
ถึงตอนนี้แล้ว ใครอยากจะรู้ก็รู้ไปบอกกับพ่อสิลูก
ต่อให้พ่อบังคับกิ่งฟ้ามากแค่ไหน กิ่งฟ้าก็บอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
เอ็งบอกไม่ได้
พ่ออย่าบังคับกิ่งฟ้าเลยนะ
อยู่ไปพ่อก็อายคนอื่นเขา จะอยู่แล้วมึง
พ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวข้ารู้ใครเป็นคนทำอ่ะ
เสียงทักท้วงจากราชบุตรทัศนัย
ผัวกิ่งฟ้าไม่ใช่ใครเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ลูกพ่อเขาเป็นใครกัน
ใครลูก
ผัวกิ่งฟ้าก็คือกระหม่อมเอง
ลูก ฮะ
กระหม่อมเป็นผัวเขาเอง
ทัศนัย
ใช่
ลูกพ่อโอ้โห
อะไรกันนะลูก
แหมพระองค์ท่าน
เอาละทุกคน อยู่ในความสงบ
หาแทบตายเลยเอาซะดีไหมเนี่ยฮะ
ใจเย็นก่อน ไหนๆลูกของเราเนี่ยก็มาแล้วเนี่ยเขาก็ยอมรับอยู่แล้วว่าเป็นผัวของกิ่งฟ้า
เราเป็นผัวเองท่านลุง
โอ้โหลูกพ่อ
ทีแรกจะไม่บอกหรอกพอเห็นน้ำตาท่านลุงต้องบอก
นี่พระเอกเก่าลูก
ผมว่าไม่เคยเห็นมานานไงก็รับผิดเลยกระหม่อมเป็นพ่อเองเนี่ย
ขอว่าไทยพระเจ้าข้า
นี่ เจ้ารักชอบกับกิ่งฟ้าเนี่ยทำไมไม่บอกกับพ่อตั้งแต่แรก
นั่นน่ะสิลูก
ปล่อยให้เรื่องมันเลยเถิดมาขนาดนี้ได้ยังไงเอาอย่างนี้ถ้าเจ้ายอมรับว่าเป็นผัวของกิ่งฟ้าเดี๋ยวพ่อจะจัดการแต่งงานให้เจ้ากิ่งฟ้าให้ยิ่งใหญ่อย่างสมพระเกียรติเลย
ขอพระทัยพระเจ้าข้า
ช้าก่อนเพคะ ไม่ได้เพคะ ความจริงแล้ว สามีของหม่อมฉันไม่ใช่องค์ทัศนัย
ฮะ
แต่เป็นองค์ราชบุตรภานุวัฒน์เพคะ
ไม่ใช่ อ้าวพานุวัฒน์ อะไรกันเนี่ย
จริงเหรอลูก
โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน
เป็นความจริงจ้ะพ่อ
แล้วพานุวัฒน์ก็เดินทางไปแต่งงานกับพระคู่มั่นด้วย
นี่พระองค์ท่าน ลูกของพระองค์ทั้งสองพระองค์เลยจะเอายังไงพระเจ้าค่ะ
โอ้เอ้ย นี่เดี๋ยวต้องถามทัศนัยก่อน จริงๆแล้วเจ้าเนี่ยไม่ใช่ผัวเขาหรือไงลูกแล้วไปยอมรับแบบนั้นทำไมลูก
จริงๆก็ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
แต่ว่ายอมรับเพราะว่ารักเขา
อืม
โอ้ย
รัก
แหม
รักเขาไงก็รู้อยู่แล้วว่าเสด็จพี่ไปแต่งงานล่ะแล้วเนี่ยกิ่งฟ้าเขาจะทำยังไงก็สามีเขาไปแล้ว
เออ
กระหม่อมรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่กลับมาแต่งงานกระหม่อมเลยอาสารับเป็นพ่อแทนไง
โอ้โห น่าเสียดายแทนลูกเหลือเกิน
เขาเรียกว่าแบบ รักแบบไม่มีเหตุผลน่ะ
โอ้ โหลูกทำไมไม่เลือกอย่างนี้ล่ะลูก
เออ นี่ คนอย่างนี้เนี่ยดูไว้นี่ลูกคนดีแท้ๆเลยนะเนี่ย
ขอบใจจ้า
รักใครรักจริงด้วย
รักจริงที่สุดแต่งงานให้ลูกเหอะ
ไม่ได้ลูก
เอ้า
ก็ในเมื่อแม่นางข้าหลวงกิ่งฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าไม่ใช่ผัวเขาแต่ว่าผัวของเขาคือพี่ชายของเจ้าพานุวัฒน์ พ่อก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพญาทรงธรรมของเขาด้วย เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะเดินทางไปตามหาพานุวัฒน์แล้วสอบถามว่าพานุวัฒน์เป็นผัวกิ่งฟ้าจริงหรือไม่
เอ้า
แต่ถ้าหากว่าพานุวัฒน์ยอมรับว่าเป็นผัวกิ่งฟ้าจริงๆ เห็นทีว่าพ่อจะต้องให้พานุวัฒน์กับกิ่งฟ้าน่ะแต่งงานกันละลูก
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เอ้า แล้วเขาไปแต่งงานกันแล้วก็บอกมา
มึงก็อกหักไงลูก
โอ๊ย อีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห ไม่เป็นไรนะลูกนะผู้หญิงคนเดียว
พ่อเขา มาเอ่ยลูกเลยต้องอดก็ต้องนั่งลันทดท้อแท้
อย่าเสียใจลูก
นางเขาไม่รักโถเขาไม่ยักจะแล ก็ต้องอกหักแน่วันนี้ลูกลาเลยไม่ดูค่ะลา
ใจเย็นนะพระเจ้าค่ะพระองค์
อ่ะ
ไปเลยนะ ไปหาเขาให้เจอนะมาใหม่ด้วย เนี่ยไปหาเสด็จพี่ให้เจอแล้วให้เขากลับมารับรักนะแต่ถ้าเขากลับมารับรักนี่ข้าดีใจด้วยนะแต่ถ้าเขาไม่กลับมารับรักแล้วเจ้าจะกลับมาหาข้าข้าบอกเลยต่อคิวนานมาก
โอ้โห
พ่อจ๋า
อะไรลูก
หนูขอตัวไปต่อคิวก่อนจ้ะพ่อ เวลาเพคะ
ติดพ่อนะเนี่ย
ขอขอได้ชะ
ว่ายังไงท่าน
เราก็บอกขออนุญาตไปดูลูกแป๊บหนึ่งไปอย่าง
เชิญเชิญ
แหม มีคำเยาะเย้ย
ว่ายังไงท่าน
เมื่อความจริง ปรากฏ พอรู้ เรื่องหมดทุกอย่าง ใหญ่ลูกเปื่อนปิดปิดบัง ไม่บอกพอบ้าง เรื่องนี้
ถ้าเป็นสายเลือดของพานุวัฒน์ เก็ ไม่ขัด ไม่คอง
เจ้าค่ะ
จะขอทำตามให้ถูกต้อง จะหาช่อง บ่งชี้ จะไม่มัวรีรอขอรวบรัด ตามหา พานุวัฒน์ทันท
ขีอพระทัยพระเจ้าค่ะพระองค์
ไปออกตามหาพานุวัฒน์พร้อมกัน
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
สมใจแล้วนะ ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแหละ
ไปลูกหนูเดี๋ยวพ่อพาไป
ไปจ้า
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป